ดวงดีดวงเด่นท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีในช่วงของเดือนสิงหาคม ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ก็รู้สึกว่าดวงชะตาราศีของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดี ในช่วงของวันที่ 26 ซึ่งจะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนนั่นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเราอีก นานๆจะมีสักทีปีหนึ่งจะมีสักครั้งที่ดาวพระอังคารเข้ามาอยู่ในราศีของเรานั่นก็คือในราศีเมถุน ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมไปถึงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักในช่วงนี้ก็จะมีปรากฏ ให้ท่านได้เห็นอย่างเด่นชัดในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสทองของชาวราศีเมถุนอีกครั้งในรอบปีนี้ชาวราศีเมถุนนั้นท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านได้รีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของการค้าขายอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านสนัดในทางนี้ท่านจะเปิดกิจการ ค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ก็จะมีการที่เรียกว่าเงินทองหมุนเวียนเข้ามาหาตัวท่านหลายช่องทางการที่ท่านทำมาหากินในช่วงของเดือนสิงหาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้จะมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงสิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็มีในช่วงก่อนที่จะเข้าเดือนกันยายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ การเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้นก็มีเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีและบางทีบางครั้งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางสิ่งที่ต้องระวังก็มีในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการดีของชาวราศีเมถุนที่ในช่วงของวันที่ 26 ที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีของเรานั้นเราจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จในเรื่องของการงาน การงานถ้าหากว่าท่านค้าขายในช่วงนี้ท่านจะได้กำไรที่งดงามท่านจะขายอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนและมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความ ปรึกษาหารืออีกถ้าหากว่าท่านติดขัดอะไร หรือว่าท่านเงินทองไม่พอใช้ท่านเอ่ยปากได้จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้การทำมาหากิน ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีดวงชะตาของ ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหา ที่จะสิ้นเดือนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านยังเปิดอยู่เจ้าที่เจ้าทาง ก็ยังเปิดรับดวงชะตาของท่านถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นการดีเสมอการเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาหลายช่องทางการที่ท่านทำมาหากินก็จะมีคนคอยช่วยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่าทำงานห้างร้านต่างๆในช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นการดีเช่นเดียวกันท่านจะมีเพื่อนมีฝูงมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้การทำมาหากินก็ถือว่าทะลุปลุโปร่งจะทำอะไรก็มีความสำเร็จอยู่เสมอการที่ท่านลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านอีกต่างหากต่อไปท่านจะได้กำไรอย่างงดงามไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะเป็นผลดีต่อท่านในช่วงนี้ ในสิ่งของที่ท่านต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้างในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ การที่ท่านต้องระวังนั้นก็คือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการสูญหายหรือว่าอาจจะมีการหลงลืมวางเขาไว้ผิดที่หรือจำที่ไม่ได้ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องสิ่งของเงินทองสิ่งของมีค่าอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านวางประมาทหรือว่าวางเลินเล่อเขาไว้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบฉวยโอกาสไปก็ได้อาจจะเป็นการที่เรียกว่าสูญไปเลยในเรื่องของเงินทองถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมท่านในช่วงนี้ก็ให้ท่านปรึกษาหรือว่ากรึกกรองดูให้ดีซะก่อนก่อนที่จะให้เขาขอหยิบขอยืมไปโดยมากก็จะเป็นเพื่อนฝูงหรือวงตระกูลพี่น้องของเราในช่วงนี้บางทีบางครั้งเขาก็มาขอความช่วยเหลือกับตัวเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยเหลือใครในช่วงนี้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนบางทีบางครั้งนั้น เราช่วยเหลือเขาไปแล้วเขาอาจจะไม่เห็นบุญคุณของเราก็ได้บางทีบางครั้ง เราช่วยเขาลอดปากเหยี่ยวปากกาไปแล้วบางทีบางครั้งเขาเจอเราเขาอาจจะไม่พูดไม่คุยไม่จาก็ได้เพราะว่าในช่วงนี้เรายังทำบุญคุณคนไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นการทำบุญคุณนั้นก็ขอให้ท่านกลึกกรองดูดีซะก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจทำอะไรลงไปในช่วงนี้แต่หากว่าท่านมีเวลาว่างให้ท่านไปทำบุญสุนทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้นถ้าหากว่าท่านทำบุญทำทานก่อนนอนสวดมนต์อันนี้ท่านจะได้กุศลเพิ่มอีกต่างหากเราจะทำมาหากินคล่องตัวเรียกว่าจะหมุนเงินหมุนทองอย่างง่ายดายในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั่น นานๆจะมีสักทีที่ดาวพระอังคารท่านได้โคจรเข้ามาอยู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีเมถุนจึงทำให้ดวงชะตา มีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนจากหนักให้กลายมาเป็นเบาบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยผิดหวังมาในช่วงก่อนนั้นในช่วงเดือนที่แล้วเราเคยทำมาหากินก็ฝืดเคือง จะทำงานก็บางทีก็ได้งานบ้างบางทีก็ไม่ได้งานงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นบางทีบางครั้ง ก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบเราอีกต่างหากถือว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นการงานของเราก็มีความสะดุดตกหลุมตกล่อง ไม่คล่องตัวเหมือนในช่วงต่อไปนี้ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องเงินทอง เงินทองอีกเช่นเดียวกันเมื่อก่อนนี้ในช่วงเดือนที่แล้วเราก็ชักหน้าไม่ถึงหลังมีบ้างไม่มีบ้าง บางทีบางครั้งก็ไม่มีใช้ต้องไปขอหยิบขอยืมคนรอบข้าง บางทีบางครั้งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถือว่าดวงชะตาของเรานั้น ในช่วงก่อนนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ก็เพราะว่าดวงเราก็ยังดีถือว่าดวงเราก็ยังแข็งถึงได้ผ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงในช่วงของเดือนกันยายนพอเข้าสู่ในเดือนกันยายนนับตั้งแต่วันที่1กันยายนนั้นก็จะมีโอกาสดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นพบกับแสงสว่างจะทำอะไรจะมีความโปร่งใสอีกต่างหากในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าสุดยอดจะทำอะไรก็มีความสำเร็จอยู่เสมอจะมีคนคอยช่วยเหลือให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนเราอีกต่างหากในช่วงของเดือนกันยายนในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในเรื่องของการพูดการจาจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงของวันที่1เดือนกันยายนนั้น จะพูดจะจาอะไรให้ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงกันก็ได้สำหรับคนที่อยู่ร่วมงานการทำงานร่วมกันนั้นให้ท่านระวังอาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันก็เป็นไปได้แต่หากว่าเราทำงานในส่วนรวมอาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับในแต่ละบุคคลความคิดเห็นหรือว่าความที่ร่วมทำงานบางทีบางครั้งจะมีการชิงดีชิงเด่นกันก็ได้ในเรื่องของการงานส่วนรวมถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัว เราก็จะมีอิสระอันดีจะทำอะไรก็จะมั่งมีเจริญจะมีความรุ่งเรืองอีกต่างหากในเรื่องของการทำมาหากินของเราถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัว ก็จะมีผลประโยชน์ที่ดีในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของวันที่หนึ่งที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการที่ท่านเคยรอคอยในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านสิ่งที่ท่านเคยรอคอยต่อจากนี้ไปท่านก็จะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหล เข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จเป็นอย่างสูงในเรื่องของการงานดีการเงินดีเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างชาวราศีเมถุนในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นเดือนสิงหาคมโชคลาภของท่านก็มีบ้างในช่วงนี้ให้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็ได้ก็ถือว่า โชคลาภก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับท่าน ท่านไม่ต้องไปหาเลขให้ไกล ท่านแค่มองอยู่ใกล้ๆตัวท่านนั้นก็จะได้เลขที่ดีบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้เลขมาจากความมืด หมายถึงว่าเลขความมืดนั้นก็คือเลขมาจากความขวัญบางทีบางครั้งนั้นความขวัญของเราก็จะทำให้ตัวเรามั่งมีเงินทองอาจจะเป็นเศรษฐีโดยที่เรียกว่าไม่รู้ตัวก็ได้บางทีบางครั้งนั้นเราจะได้เลขก็ขอให้ท่านดูทะเบียนบ้านหรือว่าทะเบียนรถอาจจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีอีกอย่างหนึ่ง เลขมาจากอายุของเราก็ได้หรือว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านอาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนในเรื่องของการมีโชคมีลาภก็ยังพอมีบ้างในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนดอกไม้อาจจะหอมกระจายไปทั่วอาจจะมีคนหมายปองบางทีบางครั้งนั้นเราอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะมีคนคอยแอบมองหรือว่าคอยแอบดูอยากจะมาตีสนิทหรือว่าอยากจะมาพูดมาจา บางทีบางครั้งก็เข้ามาในฐานะเป็นเพื่อนไปก่อนบางทีบางครั้งก็อาจจะมาขอความเห็นใจจากท่านก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านแต่หากว่าท่านจะเปิดโอกาสหรือว่าเปิดใจรับก็จะได้แต่หากว่าท่านยังไม่เปิดโอกาสหรือว่ายังไม่เปิดใจรับท่านก็อาจจะอยู่เป็นโสดไปก่อนในช่วงนี้แต่พอถึงในเดือนตุลาหรือว่าเดือนพฤศจิกาอันนั้นท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเนื้อคู่ของท่านนั้นจะเป็นคนดีมีฐานะ และมีบุคลิกที่ดี จะเป็นคนที่เรียกว่าใจดีใจบุญสุนทานอีกต่างหากถ้าหากว่าได้อยู่ร่วมกัน หรือว่าอยู่คลองเรือนก็จะมีความสุขกันตลอดไปในช่วงนั้น สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านหมั่นเอาอกเอาใจจะไปไหนไปเหนือไปใต้ก็ให้มีความเข้าใจกันซึ่งกันและกันจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งจะอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขและมีความเจริญต่อไป สำหรับในเรื่องสุขภาพหรือว่าพรานามัย ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยลงได้ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบางทีก็โดนฝนบางทีก็โดนแดดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ตัวของเรานั้นปรับอุณหภูมิไม่ทันบางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นหวัดหรือว่าอาจจะปวดหัวตัวร้อนเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่มีโรคติดประจำตัวอันที่ว่าภูมิแพ้หรือว่าความดันไขมันอันนี้อีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังบางทีบางครั้งต้องไปพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอบ่อยครั้งในช่วงนี้สำหรับ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านในท่านระวังอาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าเดินเท้าแพลงขาแพลงอันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บางทีบางครั้งนั้นจะเป็นโรคหัวเข่าหรือว่าโรคปวดขาอันนี้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของอุบัติเหตุชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยมีบ้างก็เล็กน้อยถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทเสียอย่างถ้าหากว่าท่านประมาทมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนถ้าหากว่าท่านประมาทโรค มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราไม่ประมาทเสียอย่างก็ไม่อาจเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นการที่ท่านเข้ามารับฟังของเราในคลิปของเรานี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นจงตั้งจิตตั้งใจ ประกอบกิจการอะไรที่เรากล่าวไปนั้นก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จอยู่เสมอ ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับชมเมื่อชมกันแล้วหรือฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งอะไร ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาจะนึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองจะนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะประสบกับความสำเร็จความสุขความเจริญต่อไปในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน ครับสวัสดี